สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงนักวิทยากลคนแรกของอียิปต์โบราณ หรือนักมายากลที่คาดว่าเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือเจดีหรือเจได ชาวนาผู้ได้ชื่อว่ามีเวทมนต์จากยุคโบราณ ตามกระดาษที่เก่าแก่ที่สุดในโลกปาปิรัส
เจไดเป็นชื่อของนักมายากลชาวอียิปต์โบราณที่ปรากฏในบทที่สี่ของเรื่องราวที่เล่าในเวสกาปาปิรัสในตำนานกล่าวกันว่าเขาได้กระทำสิ่งมหัศจรรย์ในรัชสมัยของกษัตริย์คูฟู เจไดปรากฏเฉพาะในเรื่องที่สี่ของเวสกาปาปิรัสเท่านั้นไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีหรือประวัติศาสตร์ที่แสดงว่าเขามีตัวตนอยู่ อย่างไรก็ตามเขาเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับนักประวัติศาสตร์และนักอียิปต์วิทยา เนื่องจากเทคนิคมายากลของเขาเชื่อมโยงกับการรับรู้ทางวัฒนธรรมในภายหลังเกี่ยวกับบุคลิกภาพของกษัตริย์คูฟูเจไดได้รับการขนานนามว่าเป็นคนธรรมดาสามัญในวัยที่ไม่ธรรมดา มีพลังวิเศษและมีพรสวรรค์ในการพยากรณ์ ความมหัศจรรย์ของเจได ตามรายงานของเวสกาปาปิรัส เจ้าชายเจเดฟเฮอร์นำเสนอเรื่องราวของเจไดเขายืนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์คูฟู ผู้เป็นบิดา และกล่าวว่า มีแต่การพูดถึงปาฏิหาริย์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรุ่นก่อนเท่านั้นที่รู้กันดีเท่านั้น ไม่สามารถแยกแยะความจริงและความเท็จได้ที่นี่ แต่มีบางคนในช่วงชีวิตของพระองค์เองที่ไม่มีใครรู้จัก คนที่สามารถทำให้คนโง่เขลากลายเป็นคนฉลาดได้ คูเอฟยูถามว่า สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรเจเดฟเฮอร์ลูกชายของฉัน เจเดฟเฮอร์ตอบ มีสามัญชนชื่อเจได อาศัยอยู่ในเจสเนฟเฟรู เขาเป็นพลเมืองธรรมดาแต่อายุ หนึ่งร้อยสิบ ปี กินขนมปัง ห้าร้อย ก้อน เนื้อวัวหนึ่งส่วน และดื่มเบียร์ หนึ่งร้อย ขวดทุกวัน เขาสามารถชุบชีวิตสัตว์ที่ถูกตัดหัวได้ กล่าวกันว่าเขายังสามารถสร้างสิงโตป่าให้เชื่อฟังจนสิงโตป่าใช้เชือกลากตามเขาไปบนพื้นได้ นอกจากนี้เจไดผู้นี้ยังมีความรู้เกี่ยวกับจำนวนไอพุทในวิหารเวนเนตของทอฟาโรห์ใช้เวลาส่วนใหญ่เพื่อค้นหาห้องเหล่านี้ เพราะเขาวางแผนที่จะสร้างบางสิ่งที่คล้ายกับเส้นขอบฟ้าของเขา และคูฟูสั่ง เจ้าเองเยเดฟอร์ลูกชายของฉันพาเขามาหาฉันหน่อยสิ ดังนั้นเจเดเพอร์จึงจัดการเดินทางของเขาในช่วงเดือนแรกของฤดูกาลแผนและเดินทางไปยังเจสเนฟเฟรูเขาพบเจไดและเชิญชายชราไปที่วังของกษัตริย์ด้วยคำพูด สภาพของคุณเท่ากับคนที่อายุยืนยาวและกับคนที่นอนจนถึงรุ่งเช้าโดยไม่มีอาการป่วยและหายใจไม่ออก เพราะความแก่คือเวลาตายเวลาเตรียมพิธีฝังและเวลาที่ฝังนี่คือการตั้งคำถามถึงสภาพของขุนนาง เรามาเพื่อเรียกท่านตามสมควรแก่บิดาของข้าพเจ้า เพื่อท่านจะได้รับประทานอาหารอันโอชะที่บิดาข้าพเจ้าให้ ซึ่งเป็นอาหารของผู้ติดตามท่าน แล้วเขาจะพาคุณไปหาบรรพบุรุษที่อยู่ในสุสานตอนนี้ เจไดตอบว่า ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเจเดเพอร์ บุตรชายของกษัตริย์ผู้เป็นที่รักของพ่อของเขา ขอให้คุณได้รับคำชมจากบิดาของคุณ คูฟูผู้ชอบธรรมขอพระองค์ทรงให้ที่ของพระองค์อยู่เบื้องหน้าบรรดาผู้มีเกียรติตลอดกาล ขอให้กะของคุณประสบความสำเร็จในการต่อสู้ทุกสิ่งกับศัตรู ขอท่านบาทรงทราบทางไปสู่ประตูมัมมี่ผู้ตายด้วยเถิด เจเดเพอร์นำเจไดไปที่ท่าเรือและเตรียมเรือสำหรับการเดินทาง ชายชราสัญญาว่าจะติดตามเจเดเพอร์โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะนำหนังสือและนักวิชาการติดตัวไปด้วย เยเดฟอร์ยอมรับและชายทั้งสองก็เดินทางไปที่พระราชวังของคูฟู เจเดเพอร์เข้าไปในวังและไปหากษัตริย์คูเอฟยูบิดาของเขาทันทีเจ้าชายกล่าวว่า ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ เจริญรุ่งเรือง ฉันพาเจไดมาหาคุณแล้ว คูฟูตอบกลับ ไปพาเขามาหาฉันสิ จากนั้นคูฟูจะจัดขึ้นในห้องโถงของพระราชสำนัก ฟาโรห์ต้อนรับเจไดด้วยคำพูด เกิดอะไรขึ้นเจไดการปฏิเสธที่ไม่เคยเห็นคุณมาก่อน เจไดตอบ โอ้ท่านอธิปไตยท่าน มีเพียงผู้ที่ถูกอัญเชิญเท่านั้นที่จะมา ข้าพระองค์ถูกเรียกตัวมาบัดนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์มาแล้ว ฟาโรห์กล่าวต่อไปว่า จริงหรือที่คำพูดที่ว่าเจ้าสามารถรักษาศีรษะที่ถูกตัดขาดได้ เจไดพูดว่า ใช่แล้วข้าแต่ท่านอธิปไตยขอให้ท่านมีชีวิตอยู่ได้รับพรและเจริญรุ่งเรือง ฉันรู้วิธีการทำเช่นนี้ คูฟู่ตอบว่า ขอให้นำนักโทษที่ถูกจำคุกมาหาฉัน เพื่อจะได้บังคับประหารชีวิตเขา เจไดปฏิเสธด้วยคำพูด อย่าทำให้มนุษย์ต้องทนทุกข์ทรมาน ข้าแต่ท่านอธิปไตย ขอให้ท่านมีชีวิตอยู่ได้รับพรและเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมว่ามันไม่เคยได้รับอนุญาตให้ทำอะไรแบบนั้นกับฝูงขุนนางเลย เจดีเลือกสัตว์สามตัวแทนตัวแรกเป็นห่านเขาตัดหัวห่านและวางศีรษะของเธอไว้ทางด้านตะวันออกของโถงผู้ชม ส่วนลำตัวอยู่ทางด้านตะวันตก จากนั้นเจไดก็ร่ายมนต์ลับและหัวของห่านก็ลุกขึ้นยืนและเริ่มเดินต่อแตะ จากนั้นห่านก็ยืนขึ้นและเดินต่อแตะด้วย ส่วนของร่างกายทั้งสองเคลื่อนไปในทิศทางที่เท่ากันแล้วจึงหลอมรวมกัน ตอนนี้ห่านที่ฟื้นคืนชีพออกจากห้องโถงด้วยเสียงหัวเราะคิกคัก การแสดงแบบเดียวกันนี้ทำกับนกน้ำและวัวที่ไม่ได้กำหนดไว้ สัตว์ทั้งสองก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งได้สำเร็จเช่นกัน บัดนี้พระราชาตรัสว่า ว่ากันว่าพระองค์ทรงทราบจำนวนอีปุตในวิหารเวเนตแห่งโทษ ตอนนี้ เจไดตอบว่า ขอพระองค์ทรงได้รับคำสรรเสริญ ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าข้า ฉันไม่รู้หมายเลขของพวกเขา แต่ฉันรู้ว่าพวกมันสามารถพบได้ที่ไหน คูฟู่ถามว่า มันอยู่ที่ไหน เจไดตอบ มีกล่องม้วนหนังสือที่ทำจากหินเหล็กไฟ ซึ่งเก็บไว้ในห้องที่เรียกว่า เอกสารสำคัญ ที่เฮลิโอโปลิส กษัตริย์สั่ง เอากล่องนั้นไป เจดีตอบว่า ขอให้ฝ่าบาททรงเจริญรุ่งเรือง ข้าพระองค์ไม่ใช่ผู้จะนำสิ่งนี้มาให้ท่านได้ คูฟูถามว่า ใครเป็นคนนำมันมาให้ฉันได้ เจไดตอบ ลูกคนโตในบรรดาลูกสามคนในครรภ์ของรีเดเจเขาจะนำมาให้คุณ กษัตริย์ตรัสว่า ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะพูดอะไรทั้งหมดนี้ เรดเจ็ตคนนี้คือใคร เจไดตอบว่า มันเป็นภรรยาของนักบวชของเทพเจ้าร่าหลอดแห่งซาเชบู เทพเจ้าได้ยืนยันแล้วว่าคนโตในทั้งสามจะต้องนมัสการในฐานะมหาปุโรหิตแห่งเฮลิโอโปลิสทั่วทั้งอาณาจักร พระทัยของกษัตริย์เริ่มมืดมนหลังจากนี้เจไดถามว่า หัวใจของคุณคืออะไรโอ้อธิปไตยเจ้านายของฉันเศร้ามาก เป็นเพราะลูกที่ฉันปรับตัวหรือเปล่า เริ่มจากลูกชายของคุณก่อนจากนั้นก็เป็นลูกชายของเขาแล้วก็หนึ่งในนั้น คูฟู่ตอบว่า เรดเจ็ตนี้จะเกิดเมื่อไหร่ เจไดพูดว่า มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนแรกของฤดูเปเรตในวันที่ สิบห้า คูเอฟยูเริ่มขุ่นเคือง แต่เมื่อคลองสองแห่งมูกิลีไดถูกตัดออก ฉันยังจะลงมือด้วยมือของตัวเองเพื่อเข้าไปในนั้นด้วยซ้ำ แล้วเราจะไปเยี่ยมชมวิหารของร่าหลอดแห่งซาเชบู และเจไดพูดว่า แล้วเราจะทำให้น้ำในจุดที่สามารถลุยน้ำได้ของคลองมูกิลีไดมีความสูงสี่ศอกสำหรับคุณ คูเอฟยูยืนขึ้นและออกคำสั่ง ให้เจไดมอบหมายให้ไปยังสถานที่ในวังของเจเดเพอร์ลูกชายของฉันที่ซึ่งเขาจะอาศัยอยู่ต่อจากนี้ไป รายได้ของเขาในแต่ละวันคือขนมปัง หนึ่งพัน ก้อนเบียร์หนึ่งร้อยขวดกระเทียมสอเสือดอเด็กหนึ่งศูนย์ศูนย์ห่อ และทุกสิ่งก็เป็นไปตามคำสั่ง การวิเคราะห์สมัยใหม่ นักประวัติศาสตร์และนักอียิปต์วิทยา เช่น อดอล์ฟ เออร์มาน และเคิร์ต ไฮริชเซต เคยคิดว่านิทานของเวสคาพาไพรัสเป็นเพียงนิทานพื้นบ้าน เทคนิคมายากลที่แสดงให้สัตว์ถูกตัดหัวและหัวของพวกมันถูกแทนที่นั้นได้ถูกนำมาใช้เมื่อไม่นานมานี้เมื่อสองสามทศวรรษที่แล้ว แม้ว่าในปัจจุบันจะไม่ค่อยแสดงออกมาให้เห็นเลยเนื่องจากความกังวลด้านสุนทรียศาสตร์และจริยธรรม นักอียิปต์วิทยาสมัยใหม่เช่น เวเรนา เลปเปอร์ และมิเรียม ลิไฮปฏิเสธมุมมองนี้และพวกเขาโต้แย้งว่าเซเทและเออร์แมนอาจล้มเหลวในการมองเห็นความลึกซึ้งของนวนิยายประเภทนี้ พวกเขาชี้ไปที่งานเขียนอียิปต์โบราณที่คล้ายกันหลายฉบับแต่ค่อนข้างต่อมาซึ่งนักมายากลใช้เทคนิคมายากลที่คล้ายกันมากและทำนายต่อกษัตริย์ตามคำกล่าวของเลปเปอร์และลิไฮ เรื่องราวของพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเจไดอย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่างที่สื่อความหมายได้แก่ ปาปิริปาเทนและคำทำนายของเนเฟอร์ตินวนิยายเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าหัวข้อการพยากรณ์ได้รับความนิยมในสมัยอาณาจักรเก่าเพียงใดเช่นเดียวกับในเรื่องราวของกระดาษปาปิรัสเวสคาและทั้งคู่ต่างก็พูดถึงซูบาลเทิร์นที่มีพลังเวทมนต์คล้ายกับของเจไดเดอะปาปิรัสเบอร์ลิน สามพันยี่สิบสาม มีนวนิยายเรื่อง The Elegant Peasant ซึ่งมีวลีต่อไปนี้ปรากฏขึ้น ดูสินี่คือศิลปินที่สร้างสิ่งที่มีอยู่ใหม่ ผู้ซึ่งมาแทนที่หัวที่ถูกตัดขาด ซึ่งสามารถตีความได้ว่าเป็นการพาดพิงถึงเวสกาปาปิรัสเบอร์ลิน สามพันยี่สิบสาม มีการอ้างอิงอีกฉบับหนึ่งที่เสริมความคิดที่ว่านวนิยายอียิปต์โบราณหลายเล่มได้รับอิทธิพลจากเวสกาปาปิรัส คอลัมน์ สองร้อยสามสิบสอง มีวลี Sleeping Until Dawn ซึ่งปรากฏแทบจะเป็นคำต่อคำในเวสกาปาปิรัสตั้งแต่ปเทน เบอร์ลิน สามพันยี่สิบสาม และคำทำนายของเนเฟอร์ติแสดงให้เห็นลักษณะการ พูดแบบเดียวกันและหยิบยกวลีที่แปลกตาเท่าเทียมกันเลปเปอร์และลิไคถือว่าเจไดต้องเป็นที่รู้จักของนักเขียนชาวอียิปต์มาเป็นเวลานาน